โอเคครับท่านผู้ชมก็สวัสดีด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ช่องบักขุนดัน วันนี้เรามาอยู่ในช่วงเทศกาลลอยกระทงฮะกำลัง ไปลอยกระทงกันมากับครอบครัว โอเคครับ ปีนี้ก็เป็นปีที่สองที่มาลอยที่บึงพลาญชัยพี่ยิ้มมาบ่อยยังมาลอยกับเคยมาเพิ่งมาครั้งแรกนะ เคยมาครั้งแรกเลย ที่ลอยกระทงที่นี่นะ ใช่หรอ อ่า
ลอยอยู่แต่บ้าน
อ๋อปกติลอยอยู่ที่บ้าน เดี๋ยวเราไปทางนี้ก็ได้ครับ แต่ มาครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นคนเยอะนะ หาที่จอดรถเกือบไม่ได้นะเมื่อกี้
เจอมือพินแล้ว
เจอใครนะ
มือพิน
ใครคือมือพิน ไม่รู้จัก เดี๋ยวเราไปลอยกระทงกันก่อน ไม่รู้ว่าบรรยากาศข้างในเป็นไงบ้าง แต่ตอนมาเขาจุดพลุไปแล้วไม่ทันใช่ไหม
ค่ะ
เออไม่ทันเขาจุดพลุกัน เป็นไงบ้างครับปีนี้ลอยกระทง
ยังไม่ได้ลอยเลย
อ๋อเหรอ
เออ ไม่ได้ลอยจ้ะ คนเยอะมากเลย
เออคนเยอะจริงเดี๋ยววันนี้คนเยอะจริง
หาที่จอดรถก็ไม่มี
อืม โอเคเดี๋ยวเรา หาบรรยากาศเหมาะๆลอยกระทงดีกว่า
โอ้ยเธอไปขึ้นไปอะนะ
โอ้คนเยอะมากครับบรรยากาศวันนี้ที่บึงพลาญชัยในตัวบึงพลาญชัยนะ เราหาที่จะลอยได้ยัง เราจะไปลอยที่ไหนอ่ะ
ตรงนี้ก็ได้
อ่าแบบ ตรงนี้ไฟสว่างอ่ะ
นี่ตรงนี้ตรงที่มันเป็นแบบ แกอาจจะรู้ก็ได้ว่ากูอยู่ฝั่งไหน ตรงนี้ก็ได้
โอเคตรงตรงนี้นะ
เออ
ทีมนั่งดิ
เทียนหนูอยู่ไหนอะ เออป้าเอาไว้ในนี้หล่นหล่นหมดเลย ได้ไหม เทียนลูกทำหาย
ฮะ
เทียนลูกทำหาย
เอา
ใครก็รู้จักและต้องมาสัมผัสนั่นก็คือหอโหวดค่ะ ในในการจำลองนะคะเป็นการจำลองพระมหาเจดีย์ชัยมงคลนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
เตียงกวักของลูกไปหน่อย
ลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เขาจุดให้เปล่า
ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมา
ก็ฝังร่มให้เขาสื่อก็ได้
เพื่อแชร์แชร์โชว์นะคะ
พี่ยิ้มของยิ้มเข้าฝั่งแล้วอ่ะ
ได้รู้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นจังหวัดที่น่าอยู่นะคะมีวัฒนธรรมประเพณีที่หลากหลายสวยงามนะคะแล้วก็มีความหลากหลายความอุดมสมบูรณ์นะคะ
ตรงนี้มันลมเอาจริงๆ
ลูกสวัสดีค่ะนักเรียนโรงเรียนหัวนนตาลอย่าลืมมาสมัครเรียนกับครูนะลูกนะวิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ดของเรานะคะ
เตียงถ่ายอะไร
นักเรียนนักศึกษา
ใครเลย
เตียงถ่ายหน้าตัวเอง
เอา
ตัวได้เลยนะคะค่ะ
เขาก็ว่าอยู่ทำไมเขาไม่เห็น อุ้ยโรงเรียนบ้านหัวนนตาลโรงเรียนเก่าเขา
มันไม่เกี่ยวหรอกว่าลมไม่ลมอ่ะมันเกี่ยวที่ว่าใครเป็นคนจุด
พัดออกสิ โอ้ย <coughs> ตัวเหมือนของไอ้ฟ้าเลย
แต่เขาอธิษฐานก่อนนะ
ไม่เป็นไรหรอกปล่อยมันดับไปเลย ดับไปแล้ว
ดับไปแล้วไม่เป็นไรจ้าลมมันแรงลมแรง
เอานะ
ปล่อยเลย ของยิ้มไปไหนแล้วนู่นของยิ้มไปนู่น เห็นแล้ว
ไป
ปล่อยเลยครับไป
ตรงนี้ตรงนี้
อ่าตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ตรงนี้
อ่า
เอ้าทำไมปลาไม่กิน
มีดันมีดันของเขาไปด้วย
ณขณะนี้นะ ประดิษฐ์จำหน่ายนะคะโดยนักเรียนนักศึกษาแผนก
เองพูดอย่างนั้นทำไม
ฮะ
คหกรรมนะคะและแผนกการโรงแรมนะคะเหลือห้ากระทงสุดท้ายนะคะห้ากระทงแห่งความโชคดีห้ากระทงแห่งความร่ำรวยใครเหมากระทงในค่ำคืนนี้พรุ่งนี้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งค่ะจัดเหมาจัดเหมาในรอบนี้เลยค่ะถ้าใคร
ดูดิสวยมากเลย ไป ไปเลย
เนี่ยลอยกระทงเสร็จแล้วต่อไปก็หาของกิน
เหรอ
ใช่หาของกินกัน
กินปลาหมึกห่วยห่วยเลย
ไปไปเดินนำหน้าเลย
หอม ร้านไหนอ่ะ
ไม่รู้เดินนำเลย พี่ยิ้มกินอะไรเปล่า ยิ้มแย้มมีอะไรเปล่า
เอ้าทำไมอ่ะ
ไม่รู้
หิวโอ้ยไม่ใช่
จะอิ่มอยู่มั้ง
อยากกลับบ้านแล้วมั้ง
เออ ไหนของกินอะไม่เห็นมีเลย ง่วง ไหนอะของกิน
มันมีตลอดแหละตรงเนี้ย
เลี้ยวซ้าย น้ำยางโปชี แต่ค่อยกลับมาซื้อได้น้ำอะเดี๋ยวเดินเข้าไปดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้าง
ลาบูบู ไม่มีอะไรหรอก
ลูกชิ้นเหรอ
อืม
ไม่มีโค้กวูดด้วยอ่ะ
ไม่มีลูกชิ้นเอาปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนไหมว่ามันมีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยออกมา คลิปคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับ อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวครับ และคนก็ค่อนข้างเยอะพื้นที่เดินก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเฮงๆเงินทองไหลมาเทมาเยอะๆนะครับ คลิปหน้าพวกเราจะไปที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับ แล้วเจอกัน